หลักฐานมาจากต้นขั้วจริงๆมาแล้วครับไปขอคัดลอกมา แค่20 บาท หมายความว่าสค1มีจริงๆ ช่างตั้มก็เลยมีกลยุทธ์เหมือนจะทำให้พวกนั้นมันหัวปวดเนี่ย นะผมขอนั่งก่อน ช่างตั้มจะทำให้พวกนั้นหัวปวดนะครับก็คืออ้าวใครว่ามาก็ว่าป้าใคร พยายามจะโฆษณาว่า ช่างตั้มโกหกก็ว่ามาไม่ว่ากันนะครับแต่ในความหมายผมเนี่ยก็คือ ช่างตั้มกำลัง ถือไพ่เหนือกว่า กำลังถือไพ่เหนือกว่าใครบางคนนะตอนนี้ ช่างตั้มก็สามารถ คุณพอลลี่ก็สามารถ เขาเรียกว่าหลั่นล้าได้อะหลั่นล้าได้อะ หลั่นล้าเนี่ย นะทำให้พวกนั้นหัวปวดนะเอาเวรกรรมเลยถ้ามันเป็นจริงนะ เอาไว้ถ้าช่างตั้มคุณพอลลี่มีใบเอกสารจริงๆล่ะทำไงวะพวกเราอะเรียกว่ากูเสียหมาเนี่ยกูไม่ได้เกิดแน่งานนี้ กูพินาศย่อยยับ ที่สำคัญครับมันน่าสนใจครับถ้าอีก2 วันเนี่ยหรือ1 วันที่ช่างตั้มจะเปิดเรื่องหนึ่งเรื่องใดขึ้นมาเช่น จะให้ดูเอกสารจริง นั่นแหละครับคือพินาศเลยพินาศเลย ผมไม่บอกว่าใครพินาศนะ ถ้าช่างตั้มบอกว่าจะเปิดมาเนี่ย คือพินาศเลยนะ <laughs> มึงเอ้ยทำไมจะเงิบอันนี้โคตรมหาอภิมหานิรันดร์การแห่งการเงิบเลย ไม่รู้จะหาคำไหนคำว่าเงิบได้แล้วนะ อภิมหาอมตะนิรันดร์การแห่งการเงิบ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 แน่ๆเลยนะครับ ดังนั้นช่วงนี้คุณพอลลี่คือลั่นวาจาแล้วอีก3 วันไงก็เลยอ่ะทางนู้นก็ขู่เอ้ยทางนั้นก็ ประมาณว่าจะบอกคนทั่วไปว่ามันโกหกมันโกหก มันโกหก เช่น มีของจริงก็โชว์สิมึงเป็นใครอ่ะ มึงเป็นใครจะให้เขาโชว์มึงเป็นใคร <laughs> ใจเย็นๆ ให้มึงหัวปวดไปเล่นๆก่อนให้มึงหัวปวดไปเล่นๆก่อนนะครับนะฮะ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะฮะที่มาเป็นกำลังใจอาจารย์ช่วงนี้นะครับอาจารย์อยู่ที่ จำปาดงไม่ใช่สิดง <laughs> ดงนี้อยู่รอบข้างด้วยดงพญาไฟนะครับอยู่ที่ค่ายลูกเสือกิติ อันนี้จะเป็น สายน้ำรอบด้วยสายน้ำแล้วก็เป็นน้ำตกนะครับ คืนนี้พอมาถึงครับ จากแดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะครับมาถึงนี้นะ มีเมฆมีฝนมาเลยทีเนี้ย ฉ่ำเย็นเลยนะ สบายใจ ขอบคุณมากครับ500ท่านนะครับ500ท่านนะครับที่ YouTube เตือนท่านไป ท่านทั้งหลายครับเหตุการณ์อะไรบางอย่างมันจะตูมขึ้นนะครับ การตูมขึ้นครั้งนี้ผมว่า มีประเด็นสำคัญหลายอย่าง ที่ จะนำให้พวกเราเนี่ย เรียบรองว่าใช้ว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า หัวเราะทีหลังดังกว่านะครับคุณยุรี FC พตครับตอนนี้เงิบงงงวยไม่รู้จะ ไปทางไหนใช่ครับ ประเด็นนี้ผมจะพูดทุกวันนะครับประเด็นที่น่าตกใจมากครับณเวลาหนึ่ง ณเวลาหนึ่งกับ เวลาถัดมาเนี่ยมันเป็นคนละเวลาดังนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะคลี่คลายได้ ตอนนี้ ช่างตั้มกับคุณพอลลี่กำลังถือไพ่เหนือกว่าใครบางคนนะครับ ตอนนี้คุณพอลลี่ นะครับ ทำให้ใครบางคนกำลังหัวปวดนะ มันกำลังตกใจ นะครับคำช่างตั้มพูดไหม โอ้โหมันไม่แนะนำมันไม่ทำอะไรเลย ให้อะไรหลักฐานอะไรไปมันก็ เอานั้นไป นะครับ แล้วช่างตั้มก็บ่นว่าช่างตั้มบ่นนะครับไม่รู้เป็นใครนะช่างตั้มบอกว่า จ้างคนผิดชีวิตเปลี่ยนจ้างคนผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ยมันมีความหมายมากในเรื่องนี้นะครับ ที่ช่างตั้มเขาบ่นลอยๆมานะเขาไม่ได้ว่าใครนะครับ ประมาณว่าลองไปแสดง นะค้นหาดูมันจะมีต้นขั้วต้นอะไรอยู่ตรงที่หนึ่งที่ใดแน่ นะครับ ซึ่ง คุณพอลลี่กับคุณช่างตั้มนี่เขาไม่รู้เขาก็เลยเพื่ออยากจะช่วยเหลือลุงพลในครั้งนั้นเนี่ย กลายเป็นว่ามันเอาไปแสดงกลายเป็นว่ามันไม่ชัดเจนก็เลยมีผลต่อเนื่องมาว่า อ่ะเมื่อมันไม่ชัดเจน ก็สรุปว่ามันไม่มี เมื่อมันไม่มีเช่นนั้นมันมีผลเป็นลบต่อเจ้าของสค.1ไปด้วย คนพวกนั้นก็เลยหันมาเล่นงาน เจ้าของสค.1ว่าไม่มีจริงเห็นไหมครับแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยแสดงว่าเมื่อไม่มีจริงช่างตั้มกับคุณพอลลี่เขาซวยสิ แล้วก็จะมาบอกว่าจะมารื้อบ้านรื้ออะไรให้หมดไปนั่นแหละครับ นะครับเรียกว่าช่างตั้มกับคุณพอลลี่ไม่ยอมแต่ต้องต่อสู้ที่สุดหาวิธีต่อสู้เอาความจริงมาให้ได้นั่นแหละครับจำได้ใช่ไหมฮะ และครั้งนี้เมื่อลุงพลก็เมื่อหลักฐานนี้ไม่มีหรือมันไม่ชัดทำให้มีการผิดพลาด จน ไม่สามารถช่วยลุงพลได้ ลุงพลก็เลยกลายเป็นผู้บุกรุก พื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นป่าสงวนไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าสค1ไม่มีหลักฐานชัดขนาดนั้นเมื่อเวลาผ่านมาเวลาหนึ่ง ในดาวอังคารเรื่องมันดังขึ้นแล้วก็มีทีมทนาย ผู้มีความยุติธรรมผู้มีความรู้ปราดเปรื่องจริงๆไม่ใช่นักรู้กฎหมายแบบ Google ก็คือท่านทนายอุทัยและทนายนิทัศน์นะครับมา จนถูกโจมตีว่าไอ้พวกทนายแก่ <laughs> นะครับตอนนี้ทนายแก่ได้แสดง อิทธิปาฏิหาริย์เรียบร้อยนะฮะ แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เรียบร้อยนะครับ ฟังต่อนะครับ จูจู จูจูนะฮะโอ้ยผมพูดเสียงดังเลย <laughs> กลางป่า จูจูนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ว่า จูจู มีการอัดวิดีโอของช่างตั้มและคุณพอลลี่บอกว่า เขาก็พูดว่าเฮ้ยมันโอ้โหเนี่ย ได้มาแล้วครับหลักฐานมาจากต้นขั้วจริงๆมาแล้วครับไปขอคัดลอกมา แค่20 บาท หมายความว่าสค1มีจริงๆเมื่อมีสค1จริงๆเขาจ้องมารางวัดอีกทีเห็นไหมครับมันมีการรางวัดช่างตั้มกับคุณพอลลี่พูดเนี่ย ไม่โชว์นะไม่โชว์นะ แบบ คล้ายๆว่ามันจะทำให้คนที่เคยทำแบบนี้มันก็คิดว่าช่างตั้มกับคุณพอลลี่โกหก มันอาจจะต้องมันต้องมีคนเคยทำแบบนี้แบบแป๊บๆแป๊บๆแป๊บๆอย่างเงี้ย